เป็นไฟฉายที่เล็กที่สุดเท่าที่เคยเห็นเลยนะ ตัวนี้น้ำหนักแค่ ห้าสิบสอง กรัม แล้วดูไฟสว่างมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการพกพาไปใช้งานนอกบ้านสุดๆ ใครเป็นสายทำกิจกรรมกลางแจ้งกลางต้งกลางเต็นท์แบบนี้นะคะ แนะนำเลย ด้านข้างของตัวไฟฉายจะมีไฟ อาร์ จี บี ให้ด้วยนะคะ จะมีไฟแดงแบบกระพริบกับแบบเปิดค้างค่ะ เหมาะกับการใช้งานแบบฉุกเฉินหรือว่าเอาไว้แจ้งเตือนเหตุค่ะ มีไว้สบายใจ แล้วก็จะมีไฟ อาร์ จี บี อีก สาม สีนะคะ จะมีตัวสีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลืองค่ะสำหรับความสว่างของแสงไฟสามารถปรับได้นะคะ จะมีปุ่มหมุนๆอยู่ข้างๆค่ะ สามารถใช้งานได้แบบสะดวกเลย แค่นิ้วเดียวก็สามารถปรับลดความเข้มแสงได้แล้ว
เฮ้ย
ตัวหัวไฟฉายจะมีความร้อนนะคะ ระวังด้วยเวลาตอนที่เราใช้งาน สามารถปรับหัวไฟฉายได้นะคะ หมุนได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
วัสดุดีมากค่ะ เป็นโลหะแล้วก็กันน้ำด้วยนะ ระดับ ไอ พี หกแปด
ด้านข้างจะมีปุ่มล็อก ปุ่มเปิดไฟฉาย แล้วก็ตัวชาร์จแบตค่ะ
ชาร์จแบตเต็มครั้งเดียวสามารถใช้งานได้ถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมง
ลืมบอกไปในกล่องจะมีสายห้อยให้ด้วยนะคะ ฐานด้านล่างจะเป็นแม่เหล็กค่ะ สามารถนำไปติดใช้งานได้ทุกที่ แล้วก็หมุนปรับองศาของตัวหัวไฟฉายได้แบบนี้คือสะดวกสุดๆ มันต้องมีอะของเท่ขนาดนี้เดี๋ยวขวัญแปะพิกัดให้เด้อ